คนบาปอย่างผม คนป่วยอย่างผม คนที่หมดหวังอย่างผมเนี่ยเออพระเจ้าจะรักไหม ท้ายที่สุดก็มาเจอในพระธรรมมัทธิวที่บอกว่า บรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา เราจะให้หายเหนื่อยเป็นสุข สวัสดีครับ ผมศาสนาจารย์ ดรมาโนช แจ้งมุข ผู้อำนวยการสถาบันพระคริสตธรรมกรุงเทพเมื่ออายุ สิบหก ปีนะครับ ผมเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวที่โรงพยาบาลคริสเตียน เป็นเด็กเกิดมานะครับ สุขภาพอ่อนแอตั้งแต่เด็กเลยนะครับ อยู่ในความทุกข์ทรมานยากลำบาก แต่เมื่อไปอยู่โรงพยาบาลคริสเตียน ท่าน รู้ไหมครับว่าผมอยู่โรงพยาบาล สามร้อย วัน เพราะว่านอนนะฮะก็เหมือนกับใส่พลาสเตอร์ เหมือนใส่เฝือกเขาเรียกใส่เฝือกนะฮะนอน เพราะว่า มันปวดมันบวมทั้งตัวเดินก็ไม่ได้นะครับ ตอนมาเนี่ยหามเข้าโรงพยาบาลนะฮะ หลังจากนั้นนะครับอยู่ในโรงพยาบาล วันวันนึงทำอะไรครับ โรงพยาบาลก็มีพระคริสตธรรมคัมภีร์วางไว้ที่ตู้นะที่บนหัวเตียงนะฮะก็หัวเตียงคนไข้นะครับ ก็ก็หยิบขึ้นมาอ่านดูนะครับ อ่านตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายอ่านไปเรื่อยๆนะฮะในแต่ละวันในแต่ละวันนะครับ อ่านไปเรื่อย แต่ที่อ่านนี่นะครับ ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย แต่อยากรู้ว่าหนังสือเล่มนี้พูดอะไรนะเป็นของคริสต์นะฮะก็คือเราอยู่ในศาสนาเดิมใช่ไหมครับนะก็เคยบวชเณรเคยสวดมนต์ทุกวันชีวิตทุกวันนะฮะก็เลยอยากจะลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ผมก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งจบนะฮะปฐมกาลถึงวิวรณ์นะฮะแต่ก็ยังไม่ได้เชื่ออะไร แต่ว่าลองอ่านอีกอ่านแล้วอ่านอีกนะครับเพราะวันๆไม่รู้จะทำอะไรนะฮะที่นอนก็คือรอหนึ่งรอตายหรือรอหายก็แล้วแต่ใช่ไหมครับนะโชคชะตาแล้วแต่ชีวิตของเรา แต่ท้ายที่สุดนะฮะเมื่ออ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์ไปอย่างจริงจังเนี่ยนะฮะก็พบข้อความที่บอกว่าพระเจ้าทรงรักโลกหรือรักมนุษย์ทุกคนนะครับจนได้ประทานพระเยซูนะมาเป็นของขวัญมาเป็นผู้ช่วยให้รอดพ้นจากบาปพ้นจากความตายการพิพากษาอะไรก็ตามนะครับ ก็เรียนรู้จากพระคัมภีร์นั่นแหละก็เออ คนบาปอย่างผม คนป่วยอย่างผม คนที่หมดหวังอย่างผมเนี่ยเออพระเจ้าจะรักไหม ท้ายที่สุดก็มาเจอในพระธรรมมัทธิวที่บอกว่า บรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา เราจะให้หายเหนื่อยเป็นสุข ผมเหนื่อยมากๆเลยครับ ตั้งแต่เด็กนะพ่อแม่ผมก็เหนื่อยมากเลยฮะต้องขายทรัพย์สมบัติขายนาขายที่เพื่อรักษาผมนะครับในช่วงที่เป็นเด็กนะฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ผมก็มาพบความจริงนะครับที่โรงพยาบาลคริสเตียน และยิ่งพบพระธรรม โรมบทสามที่บอกว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า บทที่หกต่อไปอีกนะครับ บอกว่าค่าจ้างความบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์โอ้ผมแบบใจฟูเลยครับว่า แม้ว่าผมตายนะฮะผมก็โอเคนะครับ ผมจะได้ชีวิตนิรันดร์ถ้าผมเชื่อในพระเยซู เมื่ออ่านพระคัมภีร์เนี่ยความเชื่อค่อยๆเริ่มมา ตอนแรกก็ปิด แต่หลังจากที่ค่อยๆเปิดตาเปิดใจ พระคัมภีร์ก็ทำงานเหมือนฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ผ่านพระวจนะเนี่ยก็ทำงานในใจนะครับจนกระทั่งไปรับเชื่อนะครับในช่วงคริสต์มาสหมายว่าผ่านไปแล้วแปดเดือน นะตัดสินใจเปิดใจต้อนรับพระเยซูเลยครับเข้ามาในชีวิต แล้วก็มีเหมือนกับตั้งใจเลยบอกว่าพระเยซูครับ ขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้ผมได้ชีวิตใหม่ได้รู้ความจริง ผมก็เลยตัดสินใจตรงนั้น แต่ท่านรู้ไหมครับ ผมอยากได้พระคัมภีร์ มีไว้เป็นส่วนตัว เพราะอันนี้เป็นของโรงพยาบาลเขา ผมก็เลยบอกกับผู้ประกาศประจำโรงพยาบาลบอกว่า ผมอยากซื้อพระคัมภีร์นะฮะแต่พอผมมีตังค์แค่สิบแปดบาทนะฮะนะสิบแปดบาทนี่ได้อะไรฮะสิบแปดบาทก็คือได้พระคัมภีร์ใหม่เล่มหนึ่งแต่เขาขายยี่สิบห้าบาท ผมยังเป็นหนี้เขาอยู่เลยนะฮะในส่วนต่างตรงนั้นนะครับ ในสุดผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยแต่ถ้าผมมีผมจะให้ต่อ แต่ก็เสียดายครับที่ไม่ได้ให้เขาเพราะว่าคนผู้ประกาศนั้นก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็เลยบอกว่าพระเจ้าครับเป็นหนี้ก็เลยอยากจะใช้หนี้พระเจ้านะฮะผ่านชีวิตนะครับกับพระคำของพระเจ้า ก็เลยเรียกว่าโปรโมทพระคำของพระเจ้าก็แล้วกัน พระคริสตธรรมคัมภีร์มีคุณค่าอย่างไรนะครับสามอครับอแรกก็คือพระคัมภีร์เป็นอาหารนะครับประจำวันในชีวิตของเราเป็นเหมือนมานาที่พระเจ้าประทานให้นะอ่านทุกวันครับเลยมีคติประจำชีวิตนะครับซึ่งคุณหมอเฮนรี่เนี่ยอดีตผู้อำนวยการของสถาบันเนี่ยย้ำนักหนาเลยฮะ No Bible no breakfast ดังนั้นผมก็ดีครอบครัวก็ดีนะครับก็จะใช้นะพระคัมภีร์นี่แหละครับเป็นอาหารประจำวันเพื่อจะให้ชีวิตของเราเติบโตนะครับและเดินไปกับพระเจ้าในทุกๆวันนะครับและออที่สองนะครับพระคัมภีร์เป็นเหมือนอาจารย์นะครับก็คือสอนเรา นะให้เราเรียนรู้การดำเนินชีวิตนะครับจะดำเนินชีวิตอย่างไรตั้งแต่สมองความคิดหูตาปากใจมือนะครับเท้าหมายว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะฮะการเคลื่อนตัวเนี่ยพระคัมภีร์จะสอนทุกเรื่องเลยเป็นเหมือนอาจารย์นะครับสอนเราทุกๆวันถ้าเราอ่านและเราศึกษานะครับและอที่สามครับพระคัมภีร์เป็นอาวุธ เอาไว้ต่อสู้นะฮะต่อสู้กับความชั่วร้ายต่อสู้กับมารซาตานนะฮะแล้วก็ต่อสู้กับตัวเองด้วยนะฮะเพราะอะไรครับพระเจ้าจะติดอาวุธให้เราผ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์ดังนั้นถ้าเรารักการอ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์ทุกวันสามอเป็นของคุณครับ ไม่เพียงแต่พระคัมภีร์มีผลกระทบต่อชีวิตของผมนะครับแต่พระคัมภีร์มีผลกระทบต่อคนในครอบครัวผมเวลานี้ฮะสามสิบกว่าคนในครอบครัวนะมาเป็นคริสเตียนหมดนะครับก็เริ่มต้นจากอะไรฮะจากที่ผมได้อ่านพระคัมภีร์ครั้งแรกใช่ไหมแล้วก็มารู้จักพระเยซูรู้จักพระเจ้านะฮะหลังจากถวายตัวรับใช้พระเจ้าก็มาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์จบไปเป็นศิษยาบาลนะครับรับใช้พระเจ้าจนกระทั่งมาเป็นผู้อำนวยการสถาบันศาสนศาสตร์นะก็คือ บี บี เอส ที่เรารู้จักในวันนี้นะครับและอยากจะบอกกับท่านทั้งหลายว่า ท่านครับ ชีวิตของเราทุกๆวันนี้ถ้าคุณเป็นเหมือนผมก็คือเป็นคนเจ็บคนป่วยเป็นคนหมดหวังเป็นคนท้อแท้เป็นคนที่หาคำตอบของชีวิตมืดมน ลองอ่านพระคัมภีร์ดูนะครับว่าพระคัมภีร์จะมีผลต่อชีวิตของคุณอย่างไรผมอยากจะเชิญชวนครับว่าลองติดต่อหาอ่านพระคัมภีร์และจะได้ที่ไหนก็ติดต่อนะครับได้ที่สมาคมพระคริสตธรรมไทยนะครับจะให้คำตอบแก่คุณ